ถามมหัศจรรย์นี่เมื่อกี้ไปเที่ยวที่เกาะเจียวมาเธอได้อะไรกลับมาบ้างล่ะ
นี่เลยจ้าฉันน่ะได้ทราบว่าต้นกระเจียวมีชื่อวิทยาศาสตร์คือ Curcuma anethifoliia จ้า
ส่วนฉันก็จำชื่อ family ของต้นกระเจียวได้คือ Zingiberaceae
ส่วนฉันได้ซื้อต้นกระเจียวมาปลูกค่ะ โดยที่ปลูกใส่กระถางที่ล้ำขึ้นไปอีก
เอ๊ะกระถางที่ล้ำขึ้นไปอีกเนี่ยทำไมมีแต่ผ้าขาวม้าเต็มไปหมดเลยอะคะ
นั่นแน่สงสัยแล้วล่ะสิ แต่ก่อนอื่นเราต้องขอเชิญผู้กล้าขึ้นมาร่วมสนุกกับพวกเราจำนวน
1 คนย้ำนะคะ1คน
ขอเชิญผู้กล้าค่ะ
ขอเชิญผู้กล้าค่ะ
มาร่วมสนุกกันนะคะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ขอเชิญผู้กล้าค่ะ
มาร่วมสนุกกันนะคะเชิญค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะผู้กล้าของเราชื่ออะไรคะ
ชื่อบอลครับ
บอลมาจากจังหวัดอะไรคะ
ร้อยเอ็ดครับ
คุณบอลจากร้อยเอ็ด
ค่ะและนี่คือกระถางมหัศจรรย์แห่งยุคไทยแลนด์ 4.0 ซึ่งเราได้นำเศษผ้าขาวม้ามาเป็นส่วนประกอบในการประดิษฐ์กระถางของเราด้วยนะคะ
อ๋อ แบบนี้เรียกว่าการ reuse ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
การ reuse นี้เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมในการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่านั่นเองนะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ เดี๋ยวรบกวนผู้กล้านำกระถางไปวางบนฐานนะคะ วางเบาๆนะคะ เดี๋ยวตกใจ อุ๊ย กระถางถูกดูดลงติดกับฐานใช่ไหมคะผู้กล้า ถูกต้องแล้วค่ะ ดังปังเลยใช่ไหมคะ ต่อไปฉันจะนำกระถางไปวางบนฐานอีกครั้ง มารอดูกันนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
มาดูกันนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะเป็นยังไงนะ
คุณกล้ามาดูด้วยกันเลยค่ะ
มาดูกันเลยค่ะว่าถูกดูดลงไปเหมือนเดิมหรือเปล่า
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ว้าวว้าวกระถางลอยได้
เอ๊ะทำไมกระถางลอยได้ล่ะคะ เมื่อกี้ยังติดกระถางอยู่เลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ลอยขึ้นมาได้แล้วค่ะ
แน่สงสัยแล้วล่ะสิ แต่ก่อนอื่นเราต้องขอบคุณผู้กล้าเรากันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะ หลายท่านอาจสงสัยว่า
เหตุการณ์เมื่อสักครู่เกิดขึ้นได้อย่างไร รู้ไหมคะ ทราบไหมคะ ถ้าไม่ทราบวิทยาศาสตร์มีคำตอบ
ค่ะที่กระถางของเราสามารถล่องลอยอยู่ในอากาศได้นั้นก็เพราะว่าฐานของเราได้สร้างขึ้นมา โดยการนำแม่เหล็กวงแหวนติดไว้ที่ฐานของตัวเครื่อง โดยหันขั้วเหนือขึ้นด้านบน ส่วนตรงกลางวงแหวนแม่เหล็กนั้น ได้นำแกนเหล็กทรงกระบอกพันด้วยขดลวดทองแดงจำนวน 4 อัน วางไว้ดังภาพ จากนั้นต่อขดลวดทั้ง 4 เข้ากับแหล่งกำเนิดไฟฟ้า แค่นี้เราก็สามารถทำการทดลองได้แล้วค่ะ จะเห็นได้จากในตอนแรก กระถางถูกดูดลงไปติดกับฐานนั่นก็เพราะว่ากระถางของเราได้ติดแม่เหล็กกลมแบนไว้ด้านใน โดยหันขั้วใต้ลงด้านล่าง เมื่อนำไปวางไว้บนฐานที่มีการติดขั้วแม่เหล็ก โดยหันขั้วเหนือขึ้นด้านบน จึงเกิดแรงดึงดูดจากสนามแม่เหล็กทั้งสอง รวมทั้งมีแรงโน้มถ่วงของโลกร่วมดึงดูด จึงทำให้แรงดันเพิ่มขึ้น กระถางจึงถูกดูดลงไปติดกับฐานค่ะ ส่วนที่กระถางลอยได้นั้นก็เพราะว่าเราได้กดสวิตช์จึงมีกระแสไฟฟ้าไหลในขดลวด ซึ่งกระแสไฟฟ้าดังกล่าวจะเหนี่ยวนำทำให้เกิดสนามแม่เหล็กขึ้นในแกนเหล็กทรงกระบอกทำให้ด้านบนของแกนเหล็กเป็นขั้วใต้ และจากการกำห ทิศทางของกระแสไฟฟ้าที่ไหลเข้าตามกดมือขวา จึงเกิดแรงผลักจากสนามแม่เหล็กที่ถูกเหนี่ยวนำในทิศขึ้น ซึ่งแรงผลักนี้มีค่าเท่ากับแรงดูดจากสนามแม่เหล็กวงแหวนรอบนอก รวมกับแรงดึงดูดของโลก จึงทำให้แรงลัพธ์เป็นศูนย์กระถางของเราจึงลอยอยู่ได้ แต่การที่กระถางลอยและหมุนไปพร้อมๆกันนั้น ก็เพราะว่าวัตถุสมดุลต่อการหมุนและการเคลื่อนที่นั่นเองค่ะ
อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง
นอกจากนี้เรายังสามารถนำความรู้ในเรื่องนี้ไปประยุกต์สร้างมอเตอร์และเครื่องกำเนิดไฟฟ้า รวมถึงการทำหูฟังปั้นจันยกของ
และกระสวยอวกาศ
แต่เอ๊ะแล้วการส่งจรวดหรือยานอวกาศรวมถึงการควบคุมการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนในหลอดภาพโทรทัศน์นี้ใช้หลักการเดียวกันไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ ใช้หลักการเดียวกันเลย